OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Massimo Oddo นะฮะ Oddo ตัวฟรี AC มิลานนะฮะสายเปิดริมเส้นแบ็คขวานะ stat ค่อนข้างหลากหลายนะมาในอายุ 32 ว่ะนะฮะโอเค เป็นแบ็คจอมบุกนะสไตล์แบ็คจอมบุก มี skill เทพคือเปิดริมเส้นนะเกมรุก 85 ball control 8 80 เลี้ยงบอล 77 และบอลกับตัว 76 ส่งสั้น 82 เปิดบอล 90 นะฮะจบสกอร์ 70 ลูกโหม่ง 72 ลูกตั้งเตะ 77 ความโค้ง 81 เกมรับ 85 tackling 90 aggression 82 engagement 86 เกมรับได้เลยนะฮะ speed 95 speed ต้น 94 พลังงานยิง 89 กระโดด 72 แข็งแกร่ง 77 balance 79 แล้วก็ stamina 101 นะได้ทั้งสองเท้า โอ้โห เหลือๆนะผมว่า stamina เหลือๆนะฮะวิ่งเยอะได้ skill มี chop turn เล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้นนะเทพเปิดริมเส้นนะมี skill เทพเปิดริมเส้น เปิดบอลแม่นตามประกบตัดบอลสไลด์แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ค่อนข้างดีนะเพิ่ม skill ได้นะหลักๆเน้นๆก็สายเปิดริมเส้นนั่นแหละนะสายเปิดริมเส้นแต่ก็หลากหลายนะจ่ายได้ยิงได้หาช่องดีนะฮะ stamina เยอะนะครับผมดูซิจะเปิดมุมได้ไหมถ้ามาเปิดมุมเหรอถ้ามาเปิดมุมเหรอออดโดมันเท้าขวาเปิดได้ เปิดดีกว่าแบ็คเคนว่ะ ไปดินะเปิดดีกว่าแบ็คเคนก็ไปดิครับผม Massimo Oddo สองฝั่งเลยแล้วกันแต่เป้เปิดดีว่ะเป้มันกองหน้ามันเปิดริมเส้นดีเฉยนะตั้ง90กว่าออดโด89นะฮะเดี๋ยวตั้งโหม่งไปก่อนตั้งโหม่งโอเคแล้วนะเอาจริงโอเคแล้วนะนะแป๊บแป๊บแป๊บโอเคไปลงสนามนะครับผม Massimo Oddo เลยโอเคเกมแรกสำหรับออดโดนะครับผมสายเปิดริมเส้นตัวหม่งคลิปนี้ก็จะเป็นบาติสตูต้านะฮะบาติสตูต้ากับออดโดอาจจะเข้าขากันนะเอาจริงมา บาติสตูต้าฮะ เอามาถึงก็เสียบอลเลยเว้ยเฮ้ย มาที่อาโด ฝากเพื่อนก่อน ไปยังไงทีนี้ ยาวๆถึงฝากเหลี่ยมนี้คืนมาได้เปิดแน่ๆ คงโค้งเอ้า สวยอยู่นะทำเป็นเล่นไป นะเปิดสวยอยู่ มาเอาใหม่เอาใหม่ เอา มาที่กองเต้ฮะออดโดโอ้โหเติมสุด เติมสุดเหลี่ยมนี้ ขึ้นมองเรียบร้อยเลยโอ้โหบาติสตูต้า เชี่ยเปิดดีจัดนะฮะมาหนึ่ง assist ว่ะ หนึ่ง assist ว่ะบรรจงให้บาติสตูต้าโดยเฉพาะ นะเป้เอามาเชื่อมเกม ตอนแรกว่าจะเอาด็อกบาร์ลงมาแต่มันจะหมกสองคนมันก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะเป้มาเชื่อมเกม ทันไหมลูกนี้โอ้โหไม่ทัน ไม่ทัน นะ assist ไปหนึ่งแต่เติมสุดอยู่นะ ตั้ง attacking เพิ่มเลยเติมสุดเลยนะ มาที่กองเต้ฮะ ไปอีกแล้วออดโด พลิกก่อนเข้าใน ยิงได้นะจริงทำมันเล่นไป นะเหลี่ยมนี้ปั่นโอ้โห นะจริงมาสองเท้ามันยิงได้นะมันตัดมายิงได้นะลูกนี้ปั่นด้วยซ้ายหลุดกรอบออกไปครับผมเฮ้ยทำมันเล่นไป ทำมันเล่นผมว่าทีเด็ดมันเยอะ นะคือจบสกอร์มัน70มันก็โอเคอะนะและได้สองเท้าว่ะได้สองเท้านะถ้าเหลี่ยมดีๆยิงได้เลยยิงเท้าซ้ายได้เลยฮะออดโดฮะ ขึ้นหน้า กองเต้รอเอ้ยเชี่ยยังได้อยู่ ออดโดเติมอีกแล้วโอ้โหมาแล้ว ยาวๆเป็นเป้รอบนี้แต่โอ้โหเป้ชาร์จเชี่ยเป้เข้าชาร์จดีมากแต่โกเซฟ นะโอ้โหแต่เปิดแม่นว่ะ คือ stat เปิดบอลเนี่ยค่าเปิดบอลมัน90มันก็อาจจะไม่ได้แม่นมากแต่มันโอเคเลยนะ มันโอเคเลยนะ เปิดมุมฮะ เปิดมุมเปิดมุม เอาไงดี เอาไงดี ใส่ก้อยเข้าไป ใส่ก้อยเข้าไปแล้ว ไม่ถึง เปดักได้ ออดโดเหลี่ยมนี้เปิดเหมือนเดิมเป็นจูดเรียบร้อยอีกแล้วโอ้โห ใช่มันเปิดดีว่ะเอ้ย มันเปิดดีว่ะเอาดิ โอ้โห assist 2ลูกแล้วคนโหม่งมันจูดแต่จูดโหม่งได้จูดโหม่งได้ นะ กองเต้ฮะ มาอีกแล้วออดโดไปความเร็วมีความเร็วมี มาอีกแล้วโอ้โหไม่เข้าโอ้โหหม่งไปชนคานบาติสตูต้า นะฮะ โอ้โหโคตรดีเลยว่ะไม่ผิดหวังอีกแล้วว่ะไอของฟรีรอบนี้มีแต่ตัวดีๆไว้เอาจริง มาที่กองเต้ฮะออดโด ออดโด กระชากแล้วเปิดขึ้นโหม่งเรียบร้อยโอ้โห เชียอะไรวะเนี่ย เอ้ย โอ้โห ที่ของดีว่ะเปิดริมเส้นลงหัวทุกลูกเลยอ่ะเอาจริงนะเปิดลงหัวทุกลูกหรือว่ามันยังใหม่อยู่วะ หรือว่ามันยังใหม่อยู่มันยังไม่โดน nerf หรือเปล่า แค่สาม assist แล้วนะ สาม assist แล้วนะจากการเปิดริมเส้นล้วนๆ โอ้โหออโดที่มันเปิดดีมากเลยว่ะ นะและเติมสุดและความเร็วจัดไปอีกแล้วกระชาก ทันไม่ทันโอ้แต่เร็ว นะ stamina เยอะด้วยโอ้คนนี้โอเคเลยอ่ะเจ๋มเลยอ่ะนะไม่ผิดหวังว่ะ นะ มาที่กองเต้ออโดเติมมาอยู่แล้วโค้งๆขึ้นโอ้โหลูกนี้ไม่แม่น แม่เผื่อไปหน่อยโอ้มันโค้งดีมากเลยว่ะได้ลุ้นตลอดที่เปิดจริงๆออโด นะและเป็นบาติสตูต้านี่คือครบเครื่องว่ะ นะฮะ คนที่เลขบาติสตูต้าแล้วเปิดได้ออโดเนี่ยคือเจียมเลยนะ แม่งเข้าขากันดีจัด นะฮะ เกมรับก็ถือว่าพอได้นะแต่แน่นอนแหละถ้ามันเติมสุดมันอาจจะลงช้าหน่อยของเต้ฮะออโดเติมแล้ว คืนก่อนแล้วยาวๆไม่ถึงไม่ทัน มาที่ออโดเหมือนเดิมออโดความเร็วมี ล็อกมาเหลี่ยมนี้ เปิดติดบล็อก ของดีจัด เปิดมุมครับผม เปิดมุมเหรอ เล่นสูตรดีกว่าวะ ลูกสูตรดีกว่าวะ นะ หาลูกสูตรเล่นอ้าวไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เหรออันไหนอะ โอเค หาลูกสูตรเล่นดีกว่าไม่ใช่หรอกเอามาเปิด จะกลายมันเอ้าส่งไปไหนวะน่ะ ไปสักไกลเชียดูฮะ กระชากโอ้โหหลุดเป็นทุ่งและเหลี่ยมนี้โค้งๆขึ้นมงยิง มันว่ะ เป็นมันว่ะโดนะเปิดได้ลุ้นตลอดว่ะนะหากองหน้าตัวโมงดีๆนี่คือโอ้เทพเลย นะ ฝากมาจูดฮะจูดคืนแล้วเปิดเข้าในติดบล็อกอยู่ ติดโอ้เปิดจนคนโมงนี่คือหัวโนหัวปูดอะนะ ออโดฮะ เกมรับก็ถือว่ามันก็ช่วยได้เยอะนะเกมรับอะนะ จูด กองเต้ฮะ เป้ ออดดูเติมมาเหลี่ยมนี้เปิดยิงโอ้โหเข้าชาร์จ แล้วบาติสตูตาติดบล็อก แม่จะริมเส้นอย่างเดียว แล้วเปิดดีอ่ะคือชอบแต่มันเปิดดีมากเปิดมุมก็ได้ นะมา ใส่ก้อยเหมือนเดิมสวยนะลูกเนี้ย ทำไปเล่นไปอุ้ยไม่ได้ได้อยู่เปิดมุมครั้งที่2ยังต่อเนื่องฮะ นะ Massimo Oddo ใครที่แรกเดี๋ยวไม่ผิดหวังแน่ๆนะถูกใจว่ะ ถูกใจว่ะ ไปขึ้นโมงซ้ำไม่ได้ออโดฮะ ออโด มาที่ มาอีกแล้วได้เปิดแน่ๆโค้งๆยิง เอ้ยครึ่งหลังมาโดนสกัดไหวเว้ย ครึ่งหลังมาโดนดักเว้ยนะฝั่งตรงข้ามน่าจะรู้สไตล์แล้ว น่าจะดักกันแล้ว นะแต่ก็ไม่น่าต้านไหวเอาจริง ไม่น่าต้านอัดโดไหวดูจากทรงแล้วไปอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วโค้งๆขึ้นโหม่งนั่นไงกูว่าแล้วมันต้านไม่ไหวนะครับผม ยังไงก็ต้านไม่ไหวอะโอ้โหแล้วมันเร็วมันขึ้นสุด นะโอ้โห4 assist ไปแล้วอะ4 assist ไปแล้วอะนะโอ้โหตรงข้ามคือแบบท้อ จนสายเปิดริมเส้นนี่ท้อเลยนะ โอเค เชี่ย4ลูก นะฮะ assist ไป4ลูกโอ้โหครองบอลก็ถือว่าก็ดีกว่าแหละแต่โอกาสยิงโอ้โห บาติสตูต้าได้ไป 7.5 และยิงกระจายอัดโดเปิด4ลูก assist 4ลูกแต่ละลูกคือเปิดจากริมเส้นทั้งหมดโหต้องยอมแล้วว่าเปิดแม่นมากเปิดดีมากโดยรวมดีมากนะเพราะว่ามี skill เทพและเติมสุด นะครับผมโอ้โห เป็น2ตัวฟรีที่โคตรจะเด่น นะ2ตัวฟรีนะใครที่มีสองตัวบนเนี่ย คือเป็นตัวฟรีในแพ็คล่าสุดทั้งคู่นะใครที่มีนี่คือแม่งโคตรจะเข้าขากันเลยเอาจริงนะ โอ้โหบาติสตูต้ามันหม่งได้อยู่แล้วนะครับผม stat หม่งมันเยอะ นะฮะโอเคเกมแรกผ่านไปต่อเกมที่2ไปฮะ โอเค เกมที่2นะโอ้โหเกมแรก assist ไป4ลูก ประตูจากการเปิดริมเส้นล้วนๆนะโอ้โห ดีดีดีมาก นะดีมากสมกับ overall 103ไม่ผิดหวังว่ะมันจะไม่ผิดหวัง นะดีมากโคตรชอบเลยว่ะ มาลุยกันต่อลุยกันต่อ มาที่ออดโดฮะฝั่งนี้ไปได้อุ้ยอุ้ยเจอดิคเลนไรแย่ง ออดโดได้เปิดแน่แน่โมงไม่เข้า ยังไม่ได้ครับผมลูกแรกยังไม่มาฮะ ลูกแรกยังไม่มาปั๊มสวยบาติสตูต้า เอ้ายืนนิ่งเฉย ยืนนิ่งเฉย ออดโดฮะเติมไปแล้ว กลับก่อนแล้วกันขึ้นไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้เกมนี้รู้สึกว่าหน่วงๆนิดหน่อยว่ะจังหวะกดเปลี่ยนตัวแม่งเชี่ยเอาหลุดเฉยจังหวะกดเปลี่ยนตัวมัน หน่วงว่ะ เป็นไรวะ เป็นไรวะ นะ ออดโดฮะ มาคืน ไปให้จูดออดโดเหลี่ยมนี้ ล้ำหน้าไหมไม่ล้ำงงโอ้ยไม่เข้า แม่กูเซฟอีกไปยิงติดเซฟ แม่ เปิดดีโกเซฟ นะออดโดกลับก่อนยาวๆแล้วยกมาลูกนี้ทันไหมบอลลงสวย โค้งโมงโอ้โหจะเซฟไปไหนวะ นะฮะ ออโดเหมือนเดิม ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้จะเซฟไปไหน กองเต้ โอ้โหเป็น ปิดคน <laughs> ปิดคนโอ้กูจะเซฟไปไหนโอกาสยิงเหน่งๆจากลูกเปิดเนี่ย2 ครั้งติดเซฟทั้งคู่นะครับผมมาออโด เกมรับเหรอนี่ช่วยเบียดได้ไปจังหวะสวน จังหวะสวนกลับโอเค จบเกมครึ่งแรกนะครับโอกาสก็มีเรื่อยๆนะมีเปิดลงหัว2 ครั้งแต่โกแม่งเซฟว่ะ โกเซฟจัดอาจจะโหม่งไปตรงตัวด้วยแหละผมก็เล่นทางแล้วนะเอาจริง ผมก็เล่นทางแล้วนะแม่ไปตรงตัว น่าเสียดายน่าเสียดายโอเคต่อเกมครึ่งหลังไปฮะ โอเค เกมครึ่งหลังสำหรับออโด นะเติมไปแล้วสวย ฝากกลางแล้วยาวๆได้เปิดแน่ๆเหลี่ยมนี้ โค้งๆขึ้นโมงอีกแล้ว ติดบล็อก ติดบล็อกแหมโอกาสเยอะโอกาสเยอะนะฮะมาเปิดมุมครับผมเปิดมุมก็ได้ไม่ใช่ปัญหา มา เปิดเข้าไปขึ้นโมงโอ้โหได้ปะวะ ได้เปิดมุมปะเหมือนจะได้นะ เหมือนจะยังได้อยู่นะ นะมายาวๆยาวๆฮะ ยาวๆยาวๆเข้ามาฝั่งนี้แล้วกัน นะเปิดใส่หัว ไปเลยโอ้โหขึ้นโมงแต่โมงไม่โดนหรอวะ ดูดิ นะฮะ มาเทียนโดฮะ ไปกองเตะเอ้าจ่ายพลาดชิบหายแล้วหลุดไหมเชีย เชียน่าจะไม่รอดว่ะ น่าจะไม่รอดว่ะพลาดตรงนี้พลาดเอง นะพลาดจากวันโดด้วยนะ นะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ แม่งเอ้ยตัวมาอัดโด สั้นๆ ของเต้คืนสวย ฝากเตะยาวไปนิดนึงเตะยาวไปนิดนึงปั๊มไม่ได้เอาเหลี่ยมนี่โอ้โหช้าอีกแล้วสวยฮะ ออโด คืน กองเต้ออโดเติม แน่นว่ะแน่นว่ะ ดูฮะมาได้เติม สวยๆเป้เป้ออโดวิ่งแล้วถึง ปาด เราจะล้ำหน้าถ้าถึงนะ ยังได้อยู่ไหม ยังได้อยู่ โอ้โหโอ้โห แม่งโดนดักอยู่แล้ว เกมนี้โอ้เชี่ยโล่งจัดเลย เรียบร้อยดีครับผมโอ้มาโดนช่วงท้าย แม่มาโดนช่วงท้าย โกกูก็ไม่เซฟให้เลย โอ้โหมาโดนช่วงท้ายว่ะตามไงทันไหมเนี่ย ออโดฮะ ยาวๆแม่นนะยาวๆออโด แย่งบอลมาได้ มาเสียโอ้โหเกมนี้หลังเสียเยอะเสียบ่อย ออโดฮะฝาก คืนได้ไหมไปได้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 แล้วยกธรรมดาโอ้ติดข้าง เอายังได้อยู่นึกว่าติดขาตัวเองออกเปิดมุมครั้งสุดท้ายครับผม เปิดมุมครั้งสุดท้ายโอ้โหน่าจะไม่ทันแล้วว่า น่าจะไม่ทันแล้วว่า เปิดไปฮะ เผื่อได้ลุ้นยังไม่ได้ น่าจะหมดแล้วโอเค จบเกมที่2โอ้เกมนี้ โอกาสเปิดเยอะโกเซฟโอ้และหลังพลาดว่ะเกมนี้หลังพลาดแม่งแบบหัวอะไรก็ไม่รู้ แต่โดยรวมโอเคอะเติมสุดได้เปิดตลอด นะครองบอลดีกว่ายิงสูสีแล้วมาโดนช่วงท้ายตามไม่ทัน นะไม่ทัน โอ้โห นะฮะอโดกู โอ้โหกองหลังคือพลาดกันเยอะ หมดทุกคนเลยอ่ะยันโกอ่ะ ทุกคนเลยว่ะอัดโดก็ถือว่าพลาดจ่ายพลาดแล้วทำให้เสียประตูเหมือนกัน นะฮะโอ้โหเกมนี้กองหลังพลาดเยอะกองหลังพลาดเยอะหน้าก็ยิงนะแต่ตามไม่ทันโอเคเกมนี้ถือว่ามีข้อผิดพลาดอยู่นะเกมนี้หลังพลาดทุกคนเลยอ่ะเอาจริงพลาดทุกคนเลย นะแต่โดก็คือถือว่าถ้าเกมรุกคือเจียมเลยอ่ะนะต่อเกมที่3นะครับผมไปฮะ โอเค เกม3เกมสุดท้ายแล้ว นะเกม3เกมสุดท้ายแล้วพอแล้ว แต่ได้รวมเกมรุกดีมาก ดีมากๆขึ้นเกมตลอดได้เปิดตลอด นะเกมแรก assist อย่างโหดเกม2มาเนี่ยตึงๆตึงๆและพลาดเยอะ เกม2คือเน้นเกมรับส่วนใหญ่อะนะเกม2พลาดเยอะ นะฮะมาดูเกมนี้จะมี assist อีกไหม นะแต่เรื่องเกมรุกโอเคเลยอะ มาที่อัดโดฮะพลิกได้ไหม ไปได้โอ้โหหลังไม่ทัน หลังไม่มีใครวิ่งทันแล้วได้เปิดขึ้นโมงไม่ถึงฮะโอ้โหเร็วจริง เร็วจริง นะ อัดโดนี่ไง วิ่งมาจากกองหน้ามาแย่งเอาเฉยเลยนะอัดโดเติมว่ะเชี่ยมาแล้วมาแล้ว ยาวๆไกลว่ะ บาติสตูต้าไม่ชาร์จเข้าในค่อนข้างไกลยังได้ทุ่มอยู่ยังได้ทุ่มอยู่ มาที่อัดโดฮะ ได้เปิดแน่ๆลูกนี้ ไวโอ้โหไปได้เฉย ไปได้เฉยแล้วโค้งๆบาติสตูต้าเรียบร้อยนะครับผม ยืนโมงแบบนิ่งๆโอ้แต่โอ้โหมันไวแล้วมันครองบอลดีนะ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วฮะโอ้โห โอ้โหออโดปั๊มได้ไหมแข็งโป๊กเลยว่ะโอเว่น ใครว่าโอเว่นบางวะ แยกบอลกับมันยากนะเนี่ย ออโดฮะเติม สั้นๆยาวๆกองไม่ถึง ให้เป้มาเชื่อมเกมซะหน่อยยังไม่ถึงฮะออโดไปก่อนคนเดียวฮะความเร็วมี stamina เยอะ ฝาก เป้ ออโดทันไหมเหมือนจะทันนะน่ะโอ้โหวิ่งแซง วิ่งแซงเฉยแล้วได้เปิดย้อนหลังนิดหน่อยโอ้โหบาติสตูต้าเล่นท่ายากเลยว่ะธรรมดาก็จะไม่เข้าอยู่แล้ว ออโดฮะแล้วเหมือนเดิมโมงไม่ได้ โมงไม่ได้อีกโอ้โหบาติสตูต้าจะเล่นท่ายาก นะ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ตรงกลางเห็นว่างแล้วเดี๋ยวใจผิดคน ใจอโดเอ้าทำไมล้มอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เอาเหลืองเอ้ยแดงเดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย เอ้าไม่ให้กูดูด้วย แล้วเป้โดนแดง ชิบหาย ชิบหายแล้วโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย ไปยังไงทีนี้กู ไปต่อยังไง จุดมาฝั่งนี้แล้วกัน โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอเคได้อยู่พอได้อยู่สูตรนี้ ก็ หน้าต่ำเลยเหรอได้อยู่ จุด โอ้เป้โดนแดง นะฮะ มาลุยกันต่อ เป้โดนแดงไปไม่เป็นเลยทีนี้มาอัดโดเติม อัดโดเติมไปแล้วได้เปิดแน่ๆเหลี่ยมนี้ โอ้โหสั้นสั้นๆโอ้โหได้ลุ้นได้ลุ้น เปิดแบบสั้นๆนะบาติสตูต้ามันก็เติมมาดีนะ ตอนเวลา2 นาทีฮะเชื่อโดนแดงไปไม่เป็นเลยว่ะ โดนแดงได้ยังไง โดนได้ยังไงใบแดง เปิดเข้าไปฮะ ได้ขึ้นอุ้ยไม่เข้า <laughs> จนขาด อัดโดเหมือนจะยังได้อยู่ ได้ เข้าในแล้วหลอดม่วงโอ้โหยิงเองว่ะ และคมกริบ นะโอ้โห มันเบียดเสาเลยอ่ะโอ้ยิงด้วยขวา นะโอ้โหเอาว่ะ โอ้โหยิงได้ด้วยว่ะ นะโด ชิของดี ของดีจัดเลยอ่ะ นะโอเคแต่เกมครึ่งหลัง นะเกมนี้ยิง1 assist 1และยิงสวย นะไม่ใช่หรอกคือเมื่อกี้กะลองเฉยๆกะลองแบบยิงเล่นๆเผื่อแบบฟุกไงแม่งได้จริงและไม่ฟุก คมกริบ นะอโดมันครองบอลดีมันไว นะเอาเสีย กันง่ายเหลือเกิน มาที่เอเมรี่ฮะมีคนเติมแบบอัดโดดีครับอุ้ยกลางโคตรว่างปาดมาจูดไม่ได้ยิง อ้าวมาเปิดริมเส้นเบาๆขึ้นโมงไม่ถึง เอ้ย คอสตากูต้า มาลองเปิดจากฝั่งนี้บาติสตูต้าโอ้ย แม่ นะ เอเมรี่ฮะ ออโดเข้ากลาง มาที่เปดี้มาออโดอีกแล้ว เหลี่ยมนี้ โค้งโมง แม่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเติมสุดนะตั้งเทคกิ้งหน่อยเติมสุดสุดแบบสุดจริงๆอ่ะอันนี้ขนาดเหลือแค่10 คนนะเนี่ยแม่งสู้11 คนได้เฉยและฝั่งนู้นเหมือนเขาจะท้อแล้วว่ะ ยืนนิ่งกันแล้วอ่ะ มา กลางว่าง อุ้ยอุ้ยโดนแย่งแล้วก็น่าจะชิบหายแล้ว น่าจะหลุดไหมเชียไม่หลุดครับผมหลังดีฮะ นี่เอ็มโอ้ ออกมาจ่ายติดข้างตัวเองเกือบโดนเหมือนกันอาเบติมาที่จูนะออโด ฝาก จูด ไม่ถึงทำไมไม่จ่ายออโดโดยตรงมาเมื่อกี้ เอาเล่นและเล่นและเบียดเบียดโอ้โหไข่โป๊กเลยวะ ยังได้อยู่ ออโดฮะโอ้โหยังไม่ถึงยังไม่ถึง มาที่เอมรี่หลุดไหมเจอชนโอเคเอาเสียฟาวอีกแล้ว ใช่เหรอวะ ตั้งแต่เป้โดนแดงแล้วงงๆโดนแดงได้ยังไง งงเลยวะ ออโดฮะ แม่งเอ้ยไปไม่เป็นเลยพอไม่มีเป้มันก็นี่เหมือนกันนะเนี่ย นะ มา ออโด คืนแล้ว เปิดขึ้นโมงโดนสกัดอยู่ยังโดนสกัดอยู่ด้านหลังเขายังแน่นอยู่ อย่าพลาดได้กูแล้วกัน เอมิรี่ ออโดเติมโอ้โห มันรู้ว่าผมจะจ่ายไปนอนดักเลยอะนะ โอเค10 คนก็สู้ได้ว่ะ แม่ยิง1 assist 1ออโดโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเบ็คขวาที่ผมว่า โคตรจะดีอ่ะโคตรจะดี นะแต่เกมแรกอาจจะไม่ได้ช่วยได้เยอะแต่เกมรุกคือดีมาก นะเปิดริมเส้นเจ๋มๆถูกใจเลยฮะ
Quick request today
ถูกใจเลยฮะมาทรงนี้
to please kindly remove any cars parked on the road outside.
โอเคได้ไป 7.5 ดีสุดนะครับผมดีสุดในเกมนี้ 7.5 ยิง1 assist 1นะฮะแต่เป้โดนแดง ก็ยังงงๆอยู่และไฮไลท์ไม่น่ามี ไฮไลท์ไม่น่ามีอันนี้คือลูกที่ ล็อกโอ้โหวนกว่าจะได้เปิดนี่แล้วก็ ขึ้นโมงจ่อๆโอ้โหไม่จ่อแต่คนเดียวอ่ะ ก็วนจนกว่าจะได้เปิดอ่ะ นะ โมงโอ้เรียบร้อยลูกนี้หมดสิทธิ์ แล้วก็มีลูกยิงอ่ะ เนี่ยลูกนี้เป้เดี๋ยวนะ ผมไปเสียบเหรอผมไปเสียบเหรอวะผมกดเสียบผมไม่ได้กดเสียบผมกดไล่บอลนะมือไปโดนเหรอ ใช่เหรอวะ มือไปโดนเสียบผมกดไล่บอลไม่โดนแดงเลย นะฮะ แล้วก็ ออดดูเขาบอกลูกนี้เปิดให้บาติสตูต้า ติดบล็อกกุนเด้ถ้าไม่มีกุนเด้ก็หลายลูกอยู่นะ เปิดมาได้ขึ้นชนคานอีกโอ้โหคือออดโดแม่งดีทุกอย่างจริง โอ้โหเต็มคาน แล้วก็จังหวะได้ประตูของออดโดฮะได้ดี กระชากมาแล้วเหลี่ยมนี้มันจริงมัน จริงๆจะยิงซ้ายนะแต่มันพักมาเข้าขวาพอดีแล้วหลอดม่วงและคมกริบโอ้โหเฉียดเสาไปเลย นะสวยจัด โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับออโดโอ้โห เป็นตัวตรงที่แลกแล้วไม่ผิดหวังนะแลกแล้วไม่ผิดหวังจริงๆนะโคตรดีเปิดลงหัวดีมากเปิดริมเส้นโคตรดี นะออโดดีมากดีมากนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's